สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ หวังกุลกลาง รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งห้าศูนย์แปดสองศูนย์สี่ สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องพัฒนาการอาณาจักรอยุธยาค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวนิตยากพิราช รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งห้าศูนย์แปดสองหนึ่งสาม สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เรื่อง วิธีทางประวัติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอาณาจักรอยุธยากันนะคะ มีใครรู้จักอาณาจักรโบราณในสมัยแต่ก่อนบ้าง
มีอาณาจักรสุโขทัยครับ
แล้วก็มีอาณาจักรอะไรอีกคะ
อาณาจักรอยุธยาค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอาณาจักรอยุธยาก็คือที่ที่ตั้งราชธานีนี่
ครับ
ทุกคนดูตามสื่อนะคะ ที่ตั้งราชธานีจะเป็นเกาะมีแม่น้ำล้อมรอบได้แก่แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี สภาพเป็นเกาะเกิดจากสมเด็จ เจ้าพระยาอู่ทองทรงดำริให้ขุดคูเชื่อมแม่น้ำทั้งสามสายเพื่อให้เป็นปราการป้องกันข้าศึก ที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาอยู่ไม่ไกลอ่าวไทยมากนักทำให้เป็นศูนย์กลางกับการค้ากับชาวต่างชาติได้ดีนะคะ อ่า ต่อมากษัตริย์พระองค์แรก กษัตริย์พระองค์แรกนะคะก็คือพระเจ้าอู่ทองและเจ้าหญิงแคว้นสุวรรณภูมิอภิเษกสมรสกัน ทั้งสองแคว้นจึงรวมตัวกันต่อมาราชธานีเดิมเกิดโรคระบาด พระเจ้าอู่ทองจึงทรงย้ายราชธานีลงมา อยู่ที่ลุ่มน้ำบนเกาะที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำสี่ทิศสถาปนาอาณาจักรใหม่ชื่อกรุงธาราวดีศรีอยุธยาต่อมาเรียกว่า กรุงศรีอยุธยา และปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นด้านศาสนานะคะ
ที่สุดทางศาสนา
ด้านศาสนาเป็นพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์กษัตริย์ทุกองค์เป็นพุทธมามกะสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงสร้างวัดพุทธไทยสวรรค์ที่ตำบลเวียงเหล็ก เป็นอารามแห่งแรกของอยุธยา ต่อมาทรงสร้างวัดพญาไทหรือวัดใหญ่ชัยมงคลในปัจจุบัน ต่อมาพระบรมราชาธิบดีที่หนึ่งทรงสร้างวัดมหาธาตุเป็นวัดประจำพระนคร ต่อมานะคะจะเป็นระบบการวางผังเมืองและการปกครองภายในและภายนอกราชธานีนะคะ สำหรับภายในราชธานีนะคะจะมีสี่กรมก็คือกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง แล้วก็กรมนานะคะสำหรับหน้าที่ของกรมเวียงก็คือรักษาความสงบเรียบร้อยและปราบปรามโจรผู้ร้ายนะคะ สำหรับหน้าที่ของกรมวังก็คือดูแลกิจการราชสำนัก ไขคดีความและตั้งตัวแทนไปประจำหัวเมือง เพื่อรายงานข่าว กรมคลังนะคะก็จะมีหน้าที่ดูแลการคลังและเก็บภาษีอากร และทำการค้าขายกับต่างประเทศนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือกรมนาก็จะมีหน้าที่ตรวจการทำนาทำไร่ออกสิทธิ์ที่นาและเก็บส่วนแบ่งข้าวมาไว้ในฉางหลวงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการปกครองภายนอกราชธานีนะคะ ภายนอกภายนอกราชธานีนะคะจะมี เมือง จะมีเมืองอยู่สี่เมืองก็คือ เมืองหน้าด่าน ตั้งอยู่รอบราชธานีทั้งสี่ทิศ ได้แก่ลพบุรี นครนายก พระประแดง และ สุพรรณบุรีนะคะ ต่อมาเป็นเมืองชั้นใน เป็นเมือง ลูกหลวงที่มีมาแต่เดิมและขยายอำนาจ เมืองหลวงออกไปปกครอง ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ขุนนางนะคะในการปกครอง และต่อมานะคะเป็นเมืองชั้นนอก ปกครองโดยเจ้าเมืองที่ สืบเชื้อสายมาแต่เดิมมีหน้าที่จ่ายภาษีและเกณฑ์ผู้คนในการศึกสงครามนะคะ และสุดท้ายนะคะเมืองประเทศราช กษัตริย์ เลิกปกครองกันเองนะคะ แต่ต้องส่งเครื่องบรรณาบรรณาการให้กับราชธานีทุกปีค่ะ ค่ะ แล้วครูก็จะแจกใบงานให้ทำนะคะ แล้วก็ให้ ตัวให้ทุกคนจับกลุ่ม แล้วให้ส่งตัวแทนกลุ่มออกมา present งาน โอเค ทำได้เลยค่ะ ทำได้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้ตัวแทนกลุ่มออกมา นำเสนอ ครูจะให้นำเสนอในหัวข้อ ใครกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่ง
อ่า เฉลิมกลุ่มหนึ่ง ธารารัตน์กลุ่มสอง อ่า ให้กลุ่มหนึ่งนำเสนอเรื่องที่ตั้งราชธานีและกลุ่มสองนำเสนอเรื่องกษัตริย์พระองค์แรกและระบบการปกครองนะคะ เชิญค่ะ
สำหรับที่ตั้งราชธานีที่คุณครูได้ถามนะครับ ได้อ่าเป็นเกาะที่มีแม่น้ำล้อมรอบได้แก่แม่น้ำป่าสักทิศเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาทิศตะวันตกถึงทิศใต้แม่น้ำลพบุรีทิศตะวันออกสภาพเป็นเกาะเกิดจากสมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงดำริให้ขุดเชื่อมแม่น้ำทั้งสามสายเพื่อเป็นปราการป้องกันข้าศึกที่กรุงศรีอยุธยาไม่ไกลอ่าวไทยมากนักทำให้เป็นศูนย์กลางการค้ากับต่างประเทศครับ
ค่ะ กษัตริย์องค์แรกและระบบการปกครองนะคะ พระเจ้าอู่ทองและเจ้าหญิงแคว้นสุวรรณภูมิอภิเษกสมรสกันนะคะ ทรงย้ายราชธานีมาอย่างมาอย่างที่ลุ่มน้ำบนเกาะที่ล้อมรอบด้วยและปราบดาภิเษกตนเองนะคะ ขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ แล้วก็ใช้อำนาจเป็นไปตามหลักธรรมราชาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับสำหรับเรื่องอาณาจักรอยุธยาก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเราไปศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์จากหลักฐานเหล่านี้นะคะ อ่ะหลักฐานหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะหมายถึงร่องรอยการกระทำการพูดการเขียนการประดิษฐ์การอยู่อาศัยของมนุษย์นะคะหรือลึกไปกว่าที่ปรากฏอยู่ภายนอกคือความคิดอ่านโลกทัศน์ความรู้สึกประเพณีปฏิบัติของมนุษย์ในอดีตนะคะความรู้สึกของคนในปัจจุบันสิ่งที่มนุษย์จับต้องและทิ้งร่องรอยไว้นะคะกล่าวกล่าวได้ว่านะคะอะไรก็ตามที่มาเกี่ยวพันกับมนุษย์หรือมนุษย์เข้าไปเกี่ยวพันสามารถใช้เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ได้ทั้งสิ้นนะคะอ่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะจำแนกได้เป็นสามประเภทนะคะได้แก่หนึ่งนะคะจำแนกตามลักษณะนะคะก็คือลักหลักฐานลายลักษณ์อักษรแล้วก็หลักฐานไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะสองนะคะจำแนกตามยุคสมัยนะคะก็จำแนกได้เอ่อสองยุคนะคะคือหลักฐานก่อนประวัติศาสตร์และหลักฐานยุคประวัติศาสตร์นะคะสามจำแนกตามความสำคัญนะคะก็คือหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ หลักฐานจำแนกตามยุคสมัยนะคะ ได้แก่หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เช่น เครื่องมือ เครื่องใช้ โครงกระดูกมนุษย์นะคะ ซากกระดูกสัตว์ เมล็ดพันธุ์พืชนะคะ สองนะคะ หลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ เช่น จารึกตำนาน พระราชพงศาวดาร จดหมายเหตุ โบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ สอง หลักฐานจำแนกตามลักษณะ ได้แก่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น จดหมายเหตุ หนังสือพิมพ์นะคะ สองก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ อ่าสามนะคะ หลักฐานจำแนกตามความสำคัญนะคะ ก็จะเป็นหลักฐานชั้นต้น หรือปฐมภูมินะคะ เช่นจารึกบนแผ่นศิลา ภาพถ่าย คลิปวิดีโอนะคะ สองนะคะก็จะเป็นหลักฐานชั้นรองหรือทุติยภูมินะคะ เช่นบทความงานวิจัยหนังสือนะคะ อ่าตามแบบในรูปเลยนะคะ อ่าต่อมาหลักฐานชั้นต้นนะคะก็จะเป็นอ่าหมายถึงหลักฐานที่บันทึกและบอกเล่าโดยเกี่ยวข้องโดยตรง หรือรู้เห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตนเองนะคะ เช่นสนธิสัญญา กฎหมาย จดหมายเหตุ เจดีย์ภาพถ่ายนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะ หมายถึงการบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะ ของผู้ที่ได้รับเหตุการณ์จากคำบอกเล่าของบุคคลหนึ่งอีกนะคะต่อหนึ่งนะคะตำราหรือหนังสือทางประวัติศาสตร์นะคะ ที่มีผู้เขียนขึ้นโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้น เช่น เอกสารประวัติศาสตร์ต่างๆ หนังสือเรียน งานวิจัยนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ มีใครเคยไปหรือยังคะผาแต้ม
ยังไม่เคยไปครับแต่เคยเห็นในข่าว
อ่ะ อ๋ออ่ะถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเที่ยวนะคะ ผาแต้มนะคะ อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีอายุระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สี่พัน ปีนะคะ ภาพถ่ายก็จะแบ่งเป็นสี่ประเภทก็คือ หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสัตว์นะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็คนนะคะอ่ะต่อมาก็จะเป็นแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะคะ ก็จะเป็นมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่บ้านเชียงนี้นะคะ รู้จักการหล่อโลหะสำริดเป็นเครื่องประดับสร้างรูปแบบมีดหอกขวานเป็นต้นนะคะ ก็จะสี่พันเก้าร้อยถึงห้าพันหกร้อยปีนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นโบราณคดีถ้ำผีแมนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะเป็นถ้ำที่พบ หลักฐานว่ามีมนุษย์เข้ามาอาศัยอยู่ในถ้ำนี้นะคะ ก็เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นแหล่งโบราณโบราณคดีบ้านเก่านะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็จะเป็นชุมชนที่มีอายุประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พัน ปีมาแล้วนะคะ อ่ะ วิธีทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะหมายถึงการสืบค้นเรื่องราวในอดีตนะคะ อย่างเป็นระบบนั่นเองนะคะ โดยให้ความสำคัญนะคะ เรื่องการตรวจสอบหลักฐาน การประเมินความน่าเชื่อถือนะคะ และคุณค่าของหลักฐานรวมทั้งการ วิเคราะห์ตีความข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ใหม่บนพื้นฐานความรู้ เป็นเหตุเป็นผลนั่นเองนะคะ อ่ะ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมี ห้า ขั้นตอนก็คือดังนี้นะคะ หนึ่ง ตั้งประเด็นที่จะศึกษานะคะ สอง การรวบรวมหลักฐาน สาม การตรวจสอบและประเมินหลักฐานนะคะ สี่ มีความการตีความข้อมูลหลักฐานนะคะ หรือว่าสรุปข้อเท็จจริงนะคะ ขั้นสุดท้ายก็ห้านะคะ การเรียบเรียงนำเสนออ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ นำขั้นตอนนะคะ ให้นักเรียนดูตามได้เลยนะคะ อ่ะ อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นักเรียนอ่ะ ดูตามได้เลยนะคะอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งตั้งประเด็นที่จะศึกษานะคะ ก็คือเราก็ตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเราจะศึกษาเรื่องใดเรื่องที่เราสนใจที่เราอยากรู้นะคะ แล้วก็มีความสงสัยในความรู้เดิมนะคะอ่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ รวบรวมหลักฐาน ก็คือเราจะไปรวบรวมหลักฐานที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจที่จะ ศึกษานะคะ แล้วก็ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับที่เราต้องรู้นะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็จะเป็น การ วิเคราะห์และตีความหลักฐานนะคะ ว่าหลักฐานที่เรานำมานะคะ มีความจริงหรือปลอมนะคะ มีความน่าเชื่อถือเพียงใดนะคะ มีความถูกต้องและเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อย่างไรนะคะ อ่า ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือ สรุปข้อเท็จจริงนะคะ เราก็จะเอาที่เราศึกษานะคะ มาประเมิน วิเคราะห์หลักฐานให้ได้ข้อสรุปที่แท้จริงมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะ นำเสนอข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นการเรียบเรียงข้อมูล การนำเสนอเอกสารรายงานวิจัยต่างๆนั่นเองนะคะ อ่ะ คุณครูก็จะสอนเพียงเท่านี้แล้วคุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนนะคะแบ่งแบ่งกลุ่มกันหรือว่าจะเอาเป็นคู่กันเลยก็ได้นะคะ ให้ทำงานแล้วก็ส่งภายในคาบหน้านะคะอ่ะ หัวหน้าแจกเรื่องนะคะ อ่ะวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะนักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ